ธนูหรือเปล่า
อุ้ยก็เหมือนเมดปะเนี่ย
ธนูหรือเปล่า จบไปหมดภาระกันไปนะขอให้ติด
อุ้ย
ขอให้ติดลุยวิวัฒนาการ
หนึ่งแพ็คพอดี
แปลงร่าง Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลย Easy มากสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MellowMae นะฮะและวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะจะเป็นการแก้ตัวการ Evolution สัตว์ในครั้งที่แล้วนะฮะที่ผมโวไปถึง4ครั้ง และยังไม่ติดโอ้โหไม่ยอมแปลงร่างโดนไป4คลิกยังนิ่งใส่ผม ผมว่าอย่างน้อยๆวันนี้เราต้องมีได้สัก2ครั้ง เรามาดูว่า 5-6 จะติดไหมเพราะจานออฟบอกว่าจริงๆมันไม่ควรจะเกินกี่ครั้งนะ 5-6 ครั้งไหม
ไม่ควรจะเกิน ประมาณนั้นอ่ะไม่ควรเกินเนี้ย
ถ้าเกินนี่ถือว่าหยาบมาก หนักจริงๆ เพราะว่า
ก็ถือว่าหนักอยู่
หนักอยู่แล้วเราไม่มีทริคเลยนะโวสัตว์เนี่ยยังหาไม่เจอเพราะว่าทีมงานเราโวสัตว์เจ็บทุกคน ลำบากมากเจ็บทุกคน แต่ก่อนจะไปโวสัตว์นะฮะวันนี้เราจะลองมาไล่เกลือเหมือนตอนอาวุธเงากันซะหน่อย
อืม
วันนี้ผมมีเหรียญกาชาถึง 1,800 เราจะมาสุ่มเล่นๆนะเผื่อได้ ธนู 90 นะครับนี่อยากได้อันนี้
ไหน ไหนหน้าตาเป็นยังไง
วิสเขาลองโบนะอยากได้นี่วิสเขาลองโบ
อุ้ย
เวลาเราได้ธนูพวกนี้เวลาเราอัพขั้น
โอ้ยยังเหลท่อหล่อเท่เลย
damage มันจะขึ้นอีกประมาณแบบ500 700เลยคือถ้าได้มาก็แจ่มอยู่ เอานะเอานะ เพราะว่าหลังจากที่วันนั้นที่ผมออฟแมวผมก็มีนี่ไปทำไปแก้ประดับที่อาวุธมาอีกแล้วเป็น10 19แล้วนี่ damage มันข้ามจาก 1,398 เป็น 1,041 นี่ขึ้นมา อีก 1,200 เลย 41,700 มาแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามากดกันหน่อยดีกว่านะ ขอของฟ้าก่อนอย่างน้อยจะได้เล่นอีกสักทีไป ถ้าเป็นธนูเลยจะทำยังไงเนี่ย ธนูหรือเปล่า
อุ้ยก็เหมือนเมดปะเนี่ย
ธนูหรือเปล่า อุ้ย เสื้อว่ะ
อืม
เสื้อว่ะ
ได้เสื้อ
ย่อยก่อนย่อยก่อนเสื้อไม่ได้ใช้ย่อยก่อนพอดีเป๊ะๆเลยว่ะจานออฟ
อุ้ยเหมือนมันกำลังจะบอกว่าอีกสักทีดีกว่าไหม ธนูรอท่านอยู่
โอ้ยใช้ original กาชาหน่อยไหมไม่ได้ใช้นานแล้ว7จึก7จึก ไปครับ
<laughs>
1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วก็ skip แล้วก็ดึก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 กดธนูไป โอ้โห
อะไรอ่ะมัฟไอ้แมนทิว
โอ้โหดูก็รู้เลยว่ากากแน่ๆ90ย่อยไว้ไปย่อยเลยโหเซ็ง แต่อย่างที่ว่าแหละเราเพิ่งสุ่มได้ธนู80ไปน่าจะยากอยู่ <laughs>
ถ้าได้อีกก็เกิน
ก็อาจจะจริงมา อย่างนั้นเรามาโวสัตว์กันดีกว่าจานออฟมาดูว่า คลิกแรกจะช่วยเราปลดเปลื้องไปได้เลยหรือเปล่านะฮะ ไม่ได้ซื้อนานมันต้องอันฟ้า10อันถูกไหม คลิกละ100,000เพชรแดงนะฮะ ไม่ได้โวกันมาพักหนึ่งแล้วเพราะว่าสัตว์มันใช้เวลาเลี้ยง กดมาก่อนเลย1คลิกคลิกแรกเราทำไงกันดีจานออฟ
คลิกแรกเหรอ
อย่างน้อยผมว่าได้
คลิกแรกก็แบบกดแบบนิ่งๆไปเลย
เฮ้ยมั่นใจนะฮะถ้าไม่ได้
นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่รอบที่5อันนี้คือรอบที่5แล้วนะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวต้องไปใช้สูตร นะครับ รอบที่5ก็เท่ากับว่าตัวนี้แค่โวเนี่ยโดนมาแล้ว500,000นะฮะ เพราะฉะนั้นขอคลิกนี้จบไปหมดภาระกันไปนะขอให้ติด ขอให้ติดลุยวิวัฒนาการ
หนึ่งแพ็คพอดี
แปลงร่าง
พอแล้ว
ไอเชียจาน้องล้มเหลว จาน้องมันเล่นกู
เฮ้ยยังได้อีกคลิกนึงยังได้อีกคลิกนึงยังได้อีกคลิกนึงใจเย็น
โอ้มันเล่นนะ
ซื้อของ
ไอเวน
ซื้อของอีกรอบนึงเนี่ย
โอ้โดน
รอบนี้แหละ
โอ้ยนี่อีก100,000พอดีนะหมดตัวไม่พอเวลหมดแน่นอน อันนี้เราไปลองไหมเนี่ยสูตรชิงช้าอาวุธเงาเขามีน้องๆในช่องเขามาคอมเมนต์ว่า เขาเอาสูตรชิงช้าเนี่ยไปใช้และ Evolution สัตว์ติด เดี๋ยวเราจะตามไปลองบ้างดูว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า
อ่ะลองดู
ไปเจอกัน <laughs> เอานะครับเพื่อนๆมีสมาชิกของเรานะฮะคอมเมนต์เข้ามากระซิบมาคือพี่แบงค์ของเรานะบอกว่าสู้ๆนะ พี่เขาโดนไปแล้ว8รอบยังไม่ติด ตอนนี้ผมเหลือโอกาสอีก1คลิกนะฮะเพื่อให้เราจะได้ครั้งที่6
แสดงว่า พี่แบงค์ทำลายสถิติไปแล้วเนี่ย
ตอนแรกของเรามีร้อยเยอะสุดคือ7นะฮะพี่แบงค์บอกว่าตอนนี้8ยังไม่ติด มาดูว่าเราจะตามพี่แบงค์ไปหรือเปล่านะครับ มานะทุกคนน่าจะจำได้นะสูตรชิงช้าในการกดอาวุธเงาเพราะฉะนั้นขึ้นเลย นี่จะเป็นคลิกสุดท้ายของวันนี้แน่นอนเพราะว่าเลเวลสัตว์น่าจะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่ม boost กันเลยนะจานออฟ พอตก
เอาเลยเอาเลย
พอตกเราก็ขึ้นพอตกแล้วเรากดเลย กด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 ไอ้ดูก่อน
หัวทิ่มเมื่อไหร่เนี่ยจัดเลย
กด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  สลับที่เร่ง speed สลับที่เร่ง speed ตกแล้วครับบทมาสัตว์วิวัฒนาการ ใส่หมวกใส่หมวกลุย ลุยครั้งที่6แล้วติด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  ติดติดแค่เฮียสัตว์อ้อม โอ้ยลบ4เวลเลย โอ้เลี้ยงใหม่อีกแล้ว <laughs> เชี่ย มันยากจังอะ
อุ้ยเลี้ยงใหม่อีกเป็นเดือนเลยเนี่ย
โดนอีก3เวล
โอ้โห
โอ้ย 3,500 4,000 4,500 ปะเนี่ยเท่าไหร่วะโดนอีกประมาณอย่างน้อยๆต้องมี10 กว่าวันนะเพื่อนๆครึ่งเดือนน่ะถึง1คลิกไอ้เชี่ยโดนอีกแล้ว
เฮ้ยเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวขวาน่ะเวล32อ่ะไปทำสามดาวดิ
โอ้ย เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเลี้ยงอยู่แล้วนะครับนี่ครับพี่แบงค์เขาส่งซิกมาว่าเขาอะทำไม่ติดใช่ไหมเขาก็เลยจะเลี้ยงตัวใหม่แม่งเลยตัดหางปล่อยวัดไอ้ตัวนี้ทิ้งแม่ง <laughs> จะได้กดได้2ตัว โอ้ยเท่ากับว่า ล็อกเกอร์ตัวนี้เราโดนไปร่วมๆ600,000แล้วนะเพื่อนๆแค่ EVO นะไม่ได้นับเลี้ยงนะแค่ Evolution นะ เกิน 3,000 บาทไปแล้วนี่ไม่นับเลี้ยงถ้าเลี้ยงอีกไม่รู้เท่าไหร่แล้วหนักมาก ใครที่โวติดเนี่ยภายใน 3-4 ทีถือว่าโชคดีมากนะผมนี่สวยละ จานออฟนี่กี่ทีนะ4ใช่ป่ะ
น่าจะประมาณสี่ไม่เกินนะสามไม่ก็สี่อ่ะไม่เกินเนี้ยหรอก
โอ้ ดวงดีจัดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
ถ้าเวลมันถึงก็จะกลับมาโวให้ดูใหม่จนกว่ามันจะติดจะดูว่าจะตามพี่แบงค์ทันไหมนะเหลือแค่2ครั้ง <laughs> ยังไงวันนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะให้ช่อง MellowMae ด้วยยังไงเดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมาตีบวกให้เพื่อนๆดูแล้วแล้วพบกันใหม่ได้เลยนะฮะสวัสดีครับ